จุดไฟอยู่ด้วย เฮ้ย เหมือนจะนอนบนเปลอยู่ด้วยนะ ไม่รู้ว่า จะขอเขานอนด้วยได้หรือเปล่า ที่นี่ที่ไหนครับ
เอ็งไม่ต้องรู้หรอกว่าที่นี่ที่ไหน
เฮ้ย เขาไม่บอกเราด้วยนะว่าที่นี่ที่ไหนนะ แล้วผมนอนที่นี่ได้ไหม
นอนนู่นได้เลย
ทุกคนอาจจะได้ยินนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรมั่งนะ ที่คอยแบบ ร้องลั่นป่าเลยไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะ แล้วลุงเขาไม่บอกด้วยว่าที่นี่คือที่ไหนนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมนด NOT นะครับทุกคน ก็วันนี้เนี่ยได้เข้ามาในป่านะทุกคน เนื่องจาก ที่ผมเนี่ยได้ไปขอท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย เหมือนกับขออะไรขอสิ่งของ เหมือนกับใบเบิกทางไป ยังป่าอาถรรพ์เนี่ยนะทุกคน ก็ที่ถามว่าทำไมผมถึงเข้าไป เพื่อผมจะเข้าไปเอาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะ ก็น้ำพุนั้นนะทุกคนก็เคยเห็นอยู่แล้วนะ จากในช่อง เพื่อนเสือแล้วก็ผมก็เคยหลงไปเจอทีหนึ่งนะ ผมเนี่ยจะเอาไปให้กับเจ้ากุมารน้อยรักษาตัวนะทุกคน เพราะว่าเจ้ากุมารน้อยเนี่ยตอนนี้บาดเจ็บ จากการโดนเออเพชฌฆาตทำร้ายเนี่ย อาการยังไม่ดีขึ้นเลยนะ ผมก็เลยแบบ อยากจะช่วยนะ ไม่ได้ช่วยหรอกตอบแทนนะทุกคน เพราะว่าเจ้ากุมารน้อยเนี่ยได้ช่วยผมเนี่ย รอบสองรอบนะเฉียดตายมากเลย ก็ได้ช่วยผมจากเพชฌฆาตเนี่ย ไม่งั้นผมคงโดนจับไปข้างในคือนานแล้วนะ ก็ได้น้องช่วยไว้ ตอนนี้ก็อยู่ระวังระวังทางเข้าป่าลึกอยู่นะมีคน ป่าก็แบบใจเลย มันจะดูแบบอันนั้นนะนะ เพราะว่าแดดส่งดีมากเลยนะวันนี้ ก็นั่นแหละทุกคน ผมก็จะเริ่มเดินทางกันไปเลยดีกว่านะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ก่อนชมคลิปนี้ ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม โอเค เริ่มเดินทางกันเลยครับผม ก็เมื่อวานเนี่ยฝนตกหนักไปเลยนะทีนึง วันนี้ก็เลยแบบสดใสหน่อยนะ นี่ผมเข้ามาแบบป่าลึกเลยนะ ไม่ใช่ป่าลึกอะไรไม่รู้อะแต่ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยเข้ามาในเขตอาถรรพ์ยัง เพราะว่าผมยังไม่ได้ท่องคาถาหรือว่านำสิ่งของที่หัวหน้าหมู่บ้านให้ผมมาเลยนะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า ผมได้เข้ามาหรือยัง แต่การฟังจากเสียงป่าที่แบบ มีตัวประหลาดไอ้มีแมงอะไรไม่รู้ร้องเยอะแยะไปหมดเลยนะทุกคนดู แต่ป่าเนี่ยคือสวยมากเลยนะ ทุกคน ป่าสวยมากเลย คืนนี้เนี่ย ผมจะนอนที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยนะ ผมว่าจะนอนไปเรื่อยๆนะ ผมกะมาค้างคืนด้วยเลยนะ ก็กะว่าจะนอนเรื่อยๆเลย ดู โอ้โห ป่าเขียวขจีมากเลยนะ สมชื่อป่าลับแลจริงๆเลยนะทุกคน เสียงอะไรเป็นไม่รู้ น่าจะเป็นนกนะ ผมในป่าอาถรรพ์เนี่ยมันจะมีพวกกินนารีหรือเปล่านะทุกคน ต้อง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อเลยดู ดูบรรยากาศไปด้วยแล้วกันนะทุกคนไหนๆก็ไหนๆละ ก็บรรยากาศแถวนี้ก็อย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะ เพราะว่า แถวบ้านผมก็ทุกคนอาจจะเห็นนะเพราะว่ามันมีแต่พวก อะไรนะ ต้นไผ่อะไรพวกนี้นะ ทุกคนดู บรรยากาศดีมากเลย แต่ไม่รู้ว่าตอนคืนเนี่ย จะเจออะไรหรือเปล่า ผมก็เตรียมของมาพบมาพร้อมนะหนังกระติกมีดอะไรพวกนี้ แล้วก็เอาของที่ท่านหัวหน้าหมู่บ้านมาให้ผมด้วย เพื่อจะได้ป้องกันตัวไว้นะ แต่ผมได้ยินเสียงเหมือนอะไรวะ เหมือนจะมีนกอะไรไม่รู้ที่คนที่ร้อง เสียงใหญ่มากเลยนะ ก็ต้องขออภัยนะทุกคนถ้ากล้องมันไม่นิ่งนะเพราะว่า มือผมสั่นอยู่นะ เพราะผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ยผมเข้ามาในเขตป่าอาถรรพ์หรือยัง ต้องขออภัยด้วยที่ทำ ถ้ากล้องมันสั่นไปนะ คือป่ามันดูแบบ สะอาดลูกตามากเลยอะ เฮ้ย เหมือนมีอะไรหยดลงมาหาผมนะ ไม่รู้ว่าน้ำค้างหรือว่า อะไรนะ หยดลงมากลางหัวผมเลยเมื่อกี้นี่เย็น มากเลย ไปเรื่อยๆเลย เสียงลมนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะ ผมดูนาฬิกาเนี่ย ตอนผมขึ้นมาก็ประมาณสิบโมง ข้างล่างนู้นก็แบบยังไง ดูแบบแสงส่งมาถึงแบบดูแบบ สวยดีนะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเดินไปเรื่อยๆนะ ถ้าผมเจออะไรหรือว่าอะไรที่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะเปิดให้ทุกคนชมนะ โอเคไหมครับโอเคเราเริ่มเดินทาง ไปกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคน ก็ตอนเนี้ยอยู่ดีมันก็มืดให้ผมเลยนะผมก็ไม่รู้ว่า ทำไมมันมืดไวจังเพราะตอนเรามาเนี่ยคือฟ้าแบบสว่างเลยนะดูแต่ข้างบนเนี่ยยังไม่มืดนะเพราะว่าเมฆยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยนะ แต่ตอนนี้คือบรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันมืดไปหมดละใต้ต้นไม้อะไรพวกนี้มืดทุกที่เลยนะทุกคนดูดิ เนี่ย ที่ผมยังไม่เปิดเออถ่ายคลิปต่อเนี่ยคือผมยังหาทางที่แบบพักไม่ดีๆไม่เจอนะผมเดินแบบทั่วมากเลยตอนนี้ก็ยังคงไม่เจอนะ แล้วก็เหนื่อยมากด้วยผมอยากจะหาทาง ให้มันดีกว่านี้นะหรือว่าที่หลบที่มันดีกว่านี้ดูท้องฟ้ายังสว่างอยู่เลยข้างบนแต่ข้างล่างเนี่ยกลับมืดสนิทเลย ผมมองไม่เห็นแล้วผมต้องเอาไฟฉายขึ้นมาแล้วทุกคน ก็เดินไปเดินมาก็ ถึงกับงงนะแล้วก็ ตัวอะไรร้องไม่รู้นะทุกคนน่าจะเป็นแมงพวก จักจั่นหรือเปล่าไม่รู้แต่มันร้องดังเกินปกตินะ มันไม่ใช่มันไม่ปกตินะทุกคน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ในเขตป่าอาถรรพ์หรือยังนะหรือว่ายังอยู่ในเขตป่าใหญ่ธรรมดาอยู่เหมือนเดิมคือที่ผมไม่เลือกเดินเข้าไปในประตูทางเข้าเมืองลับแลก็เพราะว่า ผมอยากจะเดินมาด้วยอะไรวะ มาด้วยระยะทางของตัวเองนะเพราะว่า ทุกคนก็รู้ว่าอะไรวะประตูลับแลเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะก็เลยแบบเลือกที่จะเดินมาเองแต่ตอนนี้ผมอยู่ไหนไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมขอหาทางแบบ หาทาง ที่หลบที่หนีที่นอนดีๆก่อนนะทุกคนโอเค โอเคทุกคน นี่ ดูตัวอะไรร้องไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอะ ตอนนี้ผมยังคงหาแบบ เอ่อ ที่ดีๆอยู่นะ แต่ท้องฟ้าเนี่ยยังไม่คงยังไม่มืดนะยังคงเป็นสีฟ้าอยู่เลยนะทุกคนดู ยังสว่างดีแบบดีจัดเลย แต่ดูข้างล่างดิมืดตื่นเลยนะผมลองส่งแบบไม่ใช้ไฟฉายนะ คือมืดแล้วนะ เนี่ยนั่นแหละทุกคน คือ ผมไม่รู้ว่ามัน เกิดอะไรขึ้นหรือว่าผมเข้ามาในเขตแล้วนะ อุ้ย คือยิ่งนานยิ่งร้องนะทุกคนดูป่าฝั่งนู้นท้องฟ้าฝั่งนู้นคือ เสียงร้องก็ผมดูขนลุกไงไม่รู้นะ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในป่าลึกเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเรียกป่าลึกหรือป่าทันดีนะ โอ้ จักจั่นก็ร้องดังมากเลย คนเหมือนผมจะมาถูกวันหรือผิดวันไม่รู้อะ เหมือนพระจันทร์หนักจะเต็มดวงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ พระจันทร์กำลังจะเต็มดวงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ดูดิ นู่นพระจันทร์นู่นทุกคน ขนาดสว่างขนาดนี้พระจันทร์ยังเห็นชัดเลยนะทุกคน คือไม่ไม่ธรรมดาแล้วนะ แถวนี้ผมว่า น่าจะเข้าเขตอาถรรพ์แบบเต็มที่เลยนะ นี่ครับทุกคนดูพระจันทร์ดิ เต็มดวงเลยนะ คือแบบ และเสียงร้องแบบน่าขนลุกมากเลย นู่นพระจันทร์ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ ผมจะหาทางออกได้หรือเปล่า หรือว่าที่หลบที่นอนได้หรือเปล่านะ ขอให้ผมไปฟุกสถานที่ที่ปลอดภัยสักที่เถอะ แต่ดูข้างบนเนี่ยมันเหมือนแบบฟ้าเปิดตลอดเลยนะทุกคนแต่ข้างล่างเนี่ยแหละคือมันมืดเลยนะ ดูนะทุกคนพระจันทร์ พระจันทร์เต็มดวงด้วยไปไง ไม่รู้ว่ามาถูกวันหรือผิดวันนะ โอเค เดี๋ยวผม ขอหาทาง หาที่หลบก่อนแล้วกัน เฮ้ยนี่ ตอนนี้ผมมา โผล่ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน แต่เหมือนว่าจะเป็นที่โล่งมากเลยนะ ดูดิ คือเป็นที่โล่งแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะ แล้วเหมือนฝั่งนู้นอ่ะฟ้าจะผ่าด้วยนะทุกคนฟ้าร้องฝั่งนู้นนะ แล้วดูดิ เหมือนจะเป็นต้นข้าวด้วยนะ ไม่แน่ใจว่า เป็นที่ของใครนะทุกคน ผมไม่รู้อ่ะผมเจอแล้วผมต้องขออนุญาตอยู่ด้วยแหละ เพราะว่าผมเดินมาต้องนานแล้วแล้วก็เหนื่อยมากที่ ดีนะที่ผมพบพวก อาหารมาด้วยเลยกินระหว่างทางไปก่อนหน้านั้นละ นี่ทุกคน นี่สวนเนี่ยเป็นต้นข้าวนะผมถ้าผมดูไม่ผิดนะ ใช่หรือเปล่านะทุกคนใช่ก็บอกด้วยนะ น่าจะเป็นต้นข้าวเพราะตอนคืนเนี่ยผมดูไม่รู้เรื่องนะ น่าจะเป็นต้นข้าวแล้วนี่เหมือนจะเป็นต้นอะไรไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าผมหลงมาในที่ของใครนะตอนนี้ ไอ้ลูกนั้นเหมือนจะเป็นลูกแตงหรือเปล่า อ๋อนี่ทุกคน เหมือนจะมีต้นแตงอยู่นะ นี่ทุกคน ต้นแตงละ ทีนี้เราก็ถือโอกาสเก็บเกี่ยวเลยแล้วกัน เอ้ย ผมว่ายังก่อนดีกว่านะ ผมว่าต้องขอ ขออนุญาตเจ้าของก่อนนะ ถ้าไม่ขอเนี่ย ผมอาจจะเป็นคนที่แย่ก็ได้นะทุกคน ดูแต่ต้นข้าวเนี่ยเยอะมากเลยนะทุกคนสุดนู้นเลยนะ ดูดิ คือไม่รู้ว่าโผล่มาที่นี่ได้ไงเหมือนกัน เพราะว่าเดินมาทรงๆเลย เดินมาทรงๆแบบ ไม่รู้อีกหน่วยนี้เลย ก็มาคนเดียวแบบ แต่ผมดูว่าต้นข้าวเนี่ยต้น คือไร่เนี่ยคือกว้างมากเลยนะดูดิ เฮ้ยต้นนี้กำลังขึ้นเลยนะทุกคน ดูดิกำลังขึ้นเลยอะ ไม่รู้ว่าผมมาตรงโผล่ตรงที่ใครนะ คือโชคดีในแบบนะถ้าเจอคนก็จะขอนอนด้วยเลยนะ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่รู้ว่าจะนอนไหนละ ดู เห็นไฟฉายผมหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนแต่ตรงสุดไฟฉายผมเนี่ยยังไม่ถึงยังไม่สุดไร่เลยนะ เดี๋ยวเชื่อแบบไกลมาก โอ้ฟ้าร้องด้วย ถ้าไม่มีกระต๊อบหรือว่าหลังคาให้ผมนอนเนี่ย ผมว่าผมลำบากแน่เลยนะ ดูดิ ฟ้าร้องฝั่งนู้นนะ ดูต้นข้าว โอ้โหต้นข้าวสวยมากเลยนะ มันไม่โฟกัสนะทุกคน ข้าวกำลังขึ้นเลยนะ ข้าวใกล้จะท้องแล้วแหละผมว่า กำลังท้องเลยข้าว นี่ก็เป็นต้นแตงนะทุกคน ดูดิโอ้ข้าวขึ้นเยอะมากเลย ผมยังคงหากระต๊อบไม่เจอนะทุกคน ไม่รู้ว่ากระต๊อบอยู่ที่ไหนนะ พระจันทร์ก็อยู่ข้างบนนู้นนะเต็มดวงมาเลยนะ พระจันทร์เนี่ย คือแบบเต็มดวงมาเลยอะ ผมว่าพระจันทร์น่าจะใกล้เต็มดวงแล้วนะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะเพราะเมื่อกี้ พอผมเห็นชัดตะกี้นี่คือยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ ทุกคนดูดูดู แบบสุดลูกลูกตาเลยตอนนี้ ตอนมืดด้วย ผมว่าน่าจะเป็นต้นข้าวแหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นข้าวพันธุ์อะไรนะ ฟุกมากเลยนะมาเจอตรงนี้โอ้ยดู มาเจอพริกแบบตอนนี้แบบดกจัดเลยนะ เฮ้ยที่ของใครวะ ผมส่งหาทั่วเลยนะ ยังไม่ยังไม่เจอร่องรอยอะไรเลย หรือว่าเจ้าของสวนอยู่ไหนผมก็ยังไม่รู้เลย มาถึง นี่เลยนะ ก็ได้เจออุ้ยฟ้าผ่าตรงนู้นนะ ก็ได้เจอกระต๊อบ ของเจ้าของไร่แล้วนะเหมือนจะจุดไฟอยู่ด้วย อุ้ย เหมือนจะนอนบนเปลอยู่ด้วยนะ ไม่รู้ว่า จะขอเขานอนด้วยได้หรือเปล่า ว่าที่แห่งนี้เนี่ยผมไม่รู้เลยว่าเป็นของใครนะเพราะว่าอาจจะมืดด้วยแหละผมเลยไม่รู้ คือ ผมเดินมาเนี่ย
โอ้ย
เอ้ย
เอ็งมาจากไหน
ผมมาจากฝั่งนู้นนะผม
แล้วมากับใคร
ที่นี่ที่ไหนครับ
เอ็งไม่ต้องรู้หรอกว่าที่นี่ที่ไหน
เฮ้ยเขาไม่บอกเราด้วยนะว่าที่นี่ที่ไหนนะ แล้วผมนอนที่นี่ได้ไหม
หมอนู่นได้เลย
เขาเขาบอกให้ผมว่านอนตรงนี้ได้นะทุกคน ก็นอนเขาบอกให้นอนใกล้กองไฟนะ นี่ทุกคนสวนแบบกว้างมากเลย แล้ว แล้ว ลุงชื่ออะไรครับ เขาไม่ยอมบอกผมนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มีผ้าชีฟด้วย ไม่รู้ว่าเขาไปเอามาจากไหนนะ นี่ทุกคน นี่มันเป็นต้นข้าวหมดเลยนะ อันนี้สวนลุงใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นสวนของลุงนะ ทุกคนดู โอ้กว้างมากเลย
อีกไม่นานลุงก็จะนอนแล้วล่ะ
อ๋อ ผมนอนที่นี่ได้ใช่ไหม
ได้
ขออนุญาตลุงเสร็จแล้วครับ เราจะขอผูกเป เพื่อหาที่นอนนอนกันก่อนแล้วกัน นี่ ทุกคนเราก็ขอที่นอนมาได้แล้วนะ ก็ตอนนี้ก็ผูกเปนอนกันตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน ก็ ระหว่างทางวันนี้ก็ทุกคนอาจจะได้ยินนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรมั่งนะที่คอยแบบ ร้องลั่นป่าเลยไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะ แล้วลุงเขาไม่บอกด้วยว่าที่นี่คือที่ไหนนะทุกคน
แล้วเอ็งกินข้าวกินปลายัง
ผมอาจ ยังครับ เขาถามผมว่ากินข้าวกินปลายังนะทุกคน
อืม
อ่าจริงแต่จริงผมกินมาระหว่างทางนะทุกคน ก่อนตอนที่เราจะมาถึงที่ตรงนี้นะผมกินก่อนนั้นนั้นเลยเพราะว่าผมหิวมากเลยผมเลยกินไปก่อนละ ตอนนี้ไม่รู้อะขอนอนก่อนแล้วกันเพราะว่า น่าจะเป็นเวลาหลาย น่าจะมืดมากแล้วตอนนี้ เพราะว่าผมไม่ได้เอานาฬิกามานะเพราะว่า ในโทรศัพท์เนี่ยนาฬิกามันแบบขึ้นศูนย์เลยนะทุกคน ก็มันเลยสามารถไม่สามารถดูนาฬิกาได้นะ ที่เดี๋ยวผมจะผูกเปตรงนี้นะ โอ้โชคดีมากเลยนะที่แบบเจอลุงเขาพอดีนะ ถ้าไม่เจอเนี่ยผมคงต้องนอนแบบ กลางป่าเลยแหละผมว่า ลุงอยู่นี่นานยังครับ
นานแล้ว แล้วเอ็งมาจากไหน
ผมมาจากฝั่งไทยเลยครับตอนนี้ผมอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย ลุงบอกผมได้ไหมครับว่าที่นี่คือที่ไหน เหมือนลุงเขาจะยังไม่อยากไม่อยากบอกผมนะทุกคน ว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันคือที่ไหนนะ ทุกคนเราก็ผูกเปเราจะนอนกันตรงนี้นะ นี่ทุกคน นี่ที่เปเรา นอนแบบใต้บนต้นข้าวหน่อยนึงนะทุกคนไม่รู้ว่า จะเหยียบโดนหรือเปล่า แบบ คือผมมองไกลๆนู่นมันเห็นกองไฟพอดีนะผมก็เลยตามมาจนเจอนะ คือว่าฟุกมากเลยที่ ที่แบบมาเจอกองไฟนะ แล้วก็เจอลุงเขา ฟุกจัดเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นฟุกหรือว่าโชคดีนะ ก็ตอนนี้ขอนอนก่อนแล้วกัน ผมค่อยลุกขึ้นมาขอบคุณลุงเขาพรุ่งนี้เช้าละคนเพราะว่า ตอนนี้ผมเหนื่อยมากแล้วก็เหงื่อแตกมากด้วย พรุ่งนี้ผมคงต้องไปหาลำธารที่ไหนสักที่อาบนะ แต่เหมือนผมจะได้ยินอยู่แถวนี้นะลำธารอ่ะ ผมว่าผมจะลองไปหาดูพรุ่งนี้เพื่ออาบเพื่อลงไปอาบน้ำนะ ตอนนี้ก็ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะผมน่าจะเข้ามาในเขตเมืองลับแลแล้วนะทุกคน เอ้ยเมืองลับแลในป่าอาถรรพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อนแล้วกัน